สวัสดีค่ะ มาม๊าก้อยแม่น้องเกงกิค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของพ่อโจนะคะ เราก็เลยจะนัดกันว่าช่วงบ่ายหลังจากที่ไปรับเกงกิมาจากโรงเรียนแล้ว เราก็จะไปปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ โดยเราจะยึดเอาตามแผนผังของเมืองค่ะ แผนผังที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวภายในเมืองนี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจเยอะเลย แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยกับพ่อโจและน้องเกงกิก็จะชวนไปวัดที่ญี่ปุ่นค่ะ เป็นวัดแถวบ้านนี่เองนะคะ การไปปั่นออกกำลังกายเป็นอะไรที่แม่ก้อยชอบมากๆเลยนะคะ ได้ดูวิวรอบๆของบรรยากาศของคนญี่ปุ่น วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆของคนญี่ปุ่นด้วยค่ะ น่าสนุกมากๆเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก้อยจะเข้ามาวัดนี้นะคะ เป็นวัดญี่ปุ่นนะ ก้อยเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว เดี๋ยวลองมาดูช่วงฤดูใบไม้ร่วงกันบ้างนะคะ จะเป็นยังไงนะ
เมื่อเราเดินเข้ามาภายในวัดแล้วนะคะ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือความเงียบสงบของวัดนะคะ ตัววัดจะทำลักษณะเป็นพุทธนิกายแบบมหายานนะคะ แบบจีนค่ะ สิ่งที่เพื่อนเห็นตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนหอระฆังนะคะ แต่ว่าเป็นหอระฆังแบบจีนเนาะ ซึ่งเราก็เคยดูในการ์ตูนที่เราคุ้นเคยกันดีก็คืออิคิวซังนะคะ จะต้องมาตีระฆังนะ แต่ว่าปัจจุบันแล้วเราจะไม่ตีแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์ของวัดเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่แตกต่างจากวัดแล้วก็จินจาญี่ปุ่นนะคะ ก็ วัดของที่วัดนะคะ จะไม่มีประตูสีแดงประตูโขนเนาะ ประตูหน้าวัดนะคะ ที่เรียกว่าโทรีอะค่ะ จะไม่มี จะเป็นลักษณะของตัวโบสถ์หลังใหญ่ แล้วก็ตัวระฆังนะคะ บางที่ก็จะเป็นโขนประตูโขนของวัดอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นสีแดงหลังคาเนาะ พอเราเดินเข้าไปข้างในหน่อยนึงนะคะ ก็จะมีสวนหย่อมพวกจัดแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ ดูแล้วสวยมากๆเลยนะคะ มีทิวทัศน์ที่เป็นแบบจีนแบบญี่ปุ่นอย่างชัดเจนนะคะ ส่วนวัดนี้นะคะ ก็เป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงภายในจังหวัดนี้เหมือนกันค่ะ ข้างในตรง โบสถ์หลังใหญ่นะคะ เราจะเข้าไปไม่ได้นะคะ จะเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อเขามีพิธีการมีพิธีกรรมนะคะ ปกติแล้วถ้าเราเข้าไปเราก็จะชมได้แค่รอบนอกนะคะ แล้วก็อาจจะมี ที่สำหรับไหว้นะด้านหน้าแค่นิดเดียวเท่านั้นเองที่เราจะเห็นได้นะคะ แต่ปกติเราจะไม่ให้เข้าไปอะค่ะ นอกจากวิธีพิธีสำคัญจริงๆค่ะ ส่วนวัดนะคะ วัดญี่ปุ่นจะมีความ ชัดเจนก็คือบริเวณของวัดจะค่อนข้างกว้างนะคะ มีประวัติศาสตร์ให้เราด้วยนะคะ อย่างแผ่นศิลาจารึกตรงนี้ก็สามารถที่จะอ่านได้ว่าใครเป็นผู้สร้างอะไรต่างๆ เขาจะมีประวัติมานะคะ ส่วนด้านขวามือเป็นพระพุทธรูปยาวเลยก็จะเป็นคล้ายๆกับโกรธนะคะ เป็นของเด็กที่เสียชีวิตสมัยก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของนิกายมหายานก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ แล้วที่แตกต่างจากศาลเจ้าทั่วไปก็คือในบริเวณวัดจะมีบริเวณที่เอาไว้ให้สำหรับไหว้สุสานนะคะ เรียกว่าโอฮากะนะคะ เป็นสุสานแบบคนจีนค่ะ ซึ่งเอาไว้พวกเถ้ากระดูกนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้กับบรรพชนของเราอยู่นะคะ เราก็จะไปไหว้เป็นสุสานธรรมดานะคะ แต่ที่นี่จะฝังเป็นเฉพาะแค่ โกศเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ฝังเป็นเป็นคนนะคะ เป็นศพแบบนี้จะไม่มีนะคะ จะมีแค่เถ้ากระดูกอัฐิอย่างเดียวค่ะ
อายุเท่าไหร่ไม่รู้
อันนี้คือสำหรับเด็กที่เขาตายแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เหมือนพ่อแม่คิดถึงก็เลยเอา สัญลักษณ์เป็นอันเนี้ยค่ะ
โอจิโซซัง
โอจิโซซัง เหมือนรูปพระนะคะ รูปพระรูปแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เอามาตัวแทนของลูก แล้วก็มาตั้งไว้ที่วัดแบบเนี้ย อันนี้ของสมัยก่อนเนาะพี่โจเนาะ สมัยนี้คงไม่ทำแล้วล่ะ สมัยก่อน
わからないわ。
ไม่รู้ใช่ไหม สมัยนี้ไม่รู้นะคะ แต่ไม่ค่อยเห็น
で、向こうに普通のお墓ある。後で見ていこうね。
ตรงข้ามจะเป็น
うん、普通のお墓。
สุสาน สุสานของ คนที่เสียชีวิตอะนะคะ
โดยรวมแล้วในวัดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก้อยจะพาไปที่ศาลเจ้าญี่ปุ่นกันดูบ้างนะคะ ชื่อว่าอินาริจินจานะคะ เป็นจินจาหรือว่าศาลเจ้าญี่ปุ่นที่อยู่แถวๆบ้านเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก้อยก็พามาดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ